สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักนะคะคุณครูขออนุญาตถอดแมสอ่ะเจอหน้าคุณครูแล้วเราเรามาเรียนวิชา ภาษาไทยถูกต้องเลยค่ะอ่ะเด็กๆเตรียมหนังสือหรือยังคะ อ่ะสมุดด้วยนะคะดินสอยางลบ อ่ะเปิดไปหน้าเจ็ดสิบสามเลยนะคะอ่ะ เด็กคนไหนที่ไม่มีใบ ที่คุณครูแจกให้ไม่เป็นไรนะคะมีอยู่ในหนังสือเพราะคุณครูก็ดึงออกมาจากในหนังสือนะคะเพราะตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนเนี่ย คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยสะดวกสบายนะคะคุณครูก็ดึงเอาออกมามาใส่เป็นแผ่นเดียวกันจะได้ไม่ต้องแบกหนังสือหนักนะคะเพราะหนังสือภาษาไทยเนี่ยมันหนาใช่ไหมคะเออแล้วไหนหนังสืออื่นอีกล่ะอ่าอย่างเงี้ย อ่าแต่ห้องหนึ่งทับหนึ่งนะคุณครูจะเก็บหนังสือเอาไว้ที่โรงเรียนนะคะ อ่าแล้วนั้นก็ คุณครูก็แจกไปให้ด้วยจะได้ไม่ต้องแบกหนังสือหนักนะคะอ่าเปิดแล้วยังเอ่ยหน้าเจ็ดสิบสามนะคะหน้าเด็กๆพยายามหาอะไรขั้นไว้นะคะหน้าเจ็ดสิบสามกับหน้าสองร้อยห้าสิบสามนะคะสองบทนี้นะคะ อ่ะเรามาหัดท่องกันก่อนนะทบทวนทุกวันนะคะ อ่ะ สามสี่ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ไฟใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงบ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี เป็นไงคะท่องทันคุณครูไหมอ่ะทันนะคะอ่ะต่อไปเปิดหน้าสองร้อยห้าสิบสาม จะเป็นรูปนี้นะคะเด็กผมจุกแล้วก็จะมีธงชาติด้วยนี่นะคะ อ่ะเปิดเจอยังนักเรียนหาอะไรขั้นไว้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิดหา อ่ะพร้อมยังคะอ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมคุณครูเลย คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทยคนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล เป็นไงคะ ได้ไหมคะ อ่า แล้วก็หมั่นท่องนะคะ อ่านในหนังสือเล่มภาษาไทยเนี่ยนะคะ คุณครูได้ตรวจแล้ว บางคนเนี่ย คุณครูก็จะพับหน้าเอาไว้นะคะ อ่า เด็กๆ พยายามทำให้ครบนะคะ เพราะคุณครูเนี่ยตรวจแบบฝึกหัดในเล่มนี้ทุกหน้าเลย แล้วก็มีคะแนนให้ด้วยนะคะ อ่า มีหลายคนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ไม่ทำ คุณครูพับไว้ตั้งครึ่ง ครึ่งหน้า ไอ้ครึ่งเล่มเลยนะคะ อ่า บางคนก็ทำแต่ทำไม่หมด บางทีทำหน้าหนึ่งเว้นหน้าหนึ่ง บางทีทำครึ่งหน้าเว้นครึ่งหน้านะคะ พยายามทำให้เต็มที่ คุณครูบอกแล้วนะคะ เราเรียนออนไลน์ปั๊บเราทำแบบฝึกหัดเลย อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราลืมนะคะ เห็นไหม มีหลายคนเลย ทั้งสามห้องเลยคุณครูตรวจนะคะ มีพับไว้เยอะแยะเลย อ่า พยายามทำนะคะ ทำ เดี๋ยวเปิดมาเจอกันคุณครูก็จะเรียกเก็บหนังสือนี้แล้วก็จะตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้คะแนนนะคะ หน้าไหนตรวจแล้วมีรอยตรวจแล้วนี่คุณครูให้คะแนนแล้ว หน้าไหนที่ยังพับอยู่ยังไม่ได้ทำเลย คุณครูก็ยังให้ศูนย์อยู่นะคะ อ่า เพราะนั้นอย่าเหลวไหลนะคะ เด็กๆต้องหมั่นทำนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราท่องเสร็จแล้ว เราก็จะมาเรียนเรื่องต่อไปนะคะ โดยทบทวนเป็นแบบฝึกหัด คุณครูจะมีแบบหัดหลายรูปแบบเยอะแยะนะคะ เพราะเรามีหลายเรื่องนะคะ ที่เราจะต้องทบทวนกัน เพราะเด็กๆเนี่ยไม่ทำแบบฝึกหัดในหนังสือ เห็นไหมคะ อ่า มันจะเชื่อมโยงกันคาบเกี่ยวกันนะคะ อ่า หนังสือในแบบหัดเนี่ยมีน้อยนะคะ เพราะนั้นครูก็จะเสริมลงเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็ทบทวนการเขียนสมุดของเด็กๆไปด้วยนะคะ บางคนมาใหม่นี่ลายมือหนึ่งลายมือแย่มากเลย สองเขียนไม่ตรงบรรทัดเลยนะคะ อ่า สาม อืมบางทีชอบฝนหัวดำๆอะไรเงี้ยนะคะภาษาไทยไม่ได้ฝนหัวดำนะคะเขียนหัวกลมตัวตรงนะคะอ่านี่มาดูเลย ที่กระดานดำเห็นไหมคะอ่าอันนี้จะทบทวนมาตราตัวสะกดนะคะเราเรียนไปทั้งหมดเจ็ด มาตราด้วยกันหรือเจ็ดแม่ยังเหลืออีกสองแม่นะคะอ่าจะจะครบเก้ามาตราหรือเก้า แม่นะคะอ่ะอันนี้เขาจะให้คำมานะคะ มันปะปนกันอยู่แล้วให้เรา ดึงคำลงมาเติมนะคะที่เขากำหนดให้อันนี้ก็มีแค่สามแม่เองแม่กงนะคะแม่กลและแม่กลม อ่ะครูให้ข้อสังเกตนิดเดียว ถ้าแม่กง จะตัวสะกดลงท้ายด้วยงองูจำเลยนะแม่กงถ้าแม่กลจะลงท้ายด้วยนอหนูนี่เห็นไหมเทคนิคนิดเดียวเท่านั้นเองเราไม่ต้องไปท่องมากมายเลยอ่ะส่วนแม่กลมก็จะลงท้ายด้วยมอม้า นะคะถ้าแม่เกยลงท้ายด้วยตัว ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เงี้ยนะคะอ่ามีเยอะนะคะอันนี้ เขาทบทวนแค่สามแม่ก่อนอ่าตอนนี้นักเรียนมาอ่านและรู้จักคำก่อนนะคะ ชาม หิน รุ้ง แคน แย้ม โหน ก้าง ร้อน แตง คืน ขิม ล้าน โฉม แล้ง ซุ่งนะคะคำพยางค์เดียวเนี่ยเขาเอามา เป็นเป็นคำที่มีความหมาย นะคะอ่าแปลออกมาได้ทุกคำเลยคือคำที่มีความหมายนะคะอ่านี่เราก็จะดึงออกมาทีละแม่ เวลานักเรียนดูนะคะนักเรียนจะดูสเปะสปะ มันก็เลยงง ได้ไม่ครบคำนักเรียนดูแถวแรกเลย นะคะอ่ามีตัวอะไรเราก็ดึงลงมาใส่ทีละแถวนะคะนี่เทคนิคการทำข้อสอบอ่ะเสร็จแล้วก็มาดูแถวที่สองนะคะคำไหนที่เราใช้แล้วใช้ ขีดค่าเฉลียงเบาๆไม่ต้องหนักนะคะอ่ะข้อสอบเป็นของเราแบบหัดเป็นของเราเราทำเองนะคะอ่ะ อันนี้ลองดู นะคะ อ่ะลองดู อ่ะ ดูคำว่าชาม สะกดด้วยตัวอะไรคะ มอม้าถูกต้องเลยมอม้านี่แม่กลมเห็นไหมคะอ่ะเราก็ขีดเฉลียงเนี้ย แล้วเราก็มาเขียนตรงนี้ นี่ชอ อา มอ ชามเห็นไหมคะ อ้าวดูต่อ คำที่สองคือ หิน อ่ะสะกดด้วยตัวนอหนูก็อยู่ในแม่กลนะเราก็ขีดเฉลียงแล้วก็มาเขียนในช่องนี้หอ อิ นอ หิน อ่ะต่อไปคำว่า รุ้ง รุ้งกินน้ำนักเรียนเคยเห็นไหมคะอ่ะเคยเห็นนะคะบางคนยังไม่เคยเห็นเพราะอย่า ไม่ไม่ไม่ชอบดูท้องฟ้าเวลาฝนตกหน้าฝนจะเกิดหน้าฝนนะคะอ่ะอันนี้สะกดด้วย งองูอ่ะก็คืออยู่ในแม่ก้งอ่ะเราขีดค่าออกนิดนึงแล้วเราก็มาเขียน รออุงอรุงไม่โทรุงเวลานักเรียนเขียนนะคะคุณครูบอกแล้วเราหัดพูดสะกดของเราแล้วเราพูดไปเขียนไปมันก็จะจำได้ดีขึ้นนะคะอ่าบางคนนี่ลอกแต่กระดานไม่ใช่คุณครูบอกแล้วกระดานนี้เป็นแค่แนวทางนะคะเด็กๆต้องพูดแล้วก็เขียนอ่ะคำต่อไปคำว่า แคน อ่ะสะกดด้วย นอหนูอยู่ในมาตราแม่กลนะคะอ่ะก่อนขีดเราก็ ก่อนเขียนเราก็ขีดแล้วก็นำคำมาเขียน ถ้าเด็กๆอ่านพยัญชนะต้นคอควายใช่ไหมคะคอแอนอแคนอ่ะบางคนนี่จะเขียนคอควายก่อนแล้วก็มาเขียนแต่ละแอทีหลัง เด็กๆต้องจำเลยนะคะเอ๊ะพยัญสระที่มันเขียนหน้า พยัญชนะต้นเนี่ย มันมีตัวอะไรบ้างแต่พอเราอ่านพยัญชนะต้นแล้วเราก็มาเขียน ใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นต้องจำหน่อยนะคะบางคนนี่ยังไม่จำเลย อ่าต่อไปคำว่า แย้ม อ่าสะกดด้วย มอมาใช่ไหมคะมอม้าก็อยู่ในมาตราแม่ กลมอ่าเราจะเขียนละเราก็ขีดเขาออกไป อ่าเวลาเว้น เว้นแต่ละคำเด็กๆเอานิ้วของเราเนี่ยวางนะคะนิ้ววางแล้วก็ถึงจะเขียนอ่าบางคนเขาเก่งและเขาเขาไม่ไม่ไม่นิ้ววางเขากะได้นะคะว่าห่างกันอ่ะคำว่าแย้ม ยอแอมอแยม ไม่โท แยมนะโทอยู่ตรงพยัญชนะต้นนะคะอันนี้พยัญชนะต้นตัวเดียวหมดเลยอ่า แล้วเด็กๆต้องจำอีกมีพยัญชนะต้นคำไหนบ้างที่มีสองตัวอย่างเงี้ยนะคะอ่าถ้าเด็กๆท่องได้ เราก็เขียนได้นะคะอันนี้เราดึงมาเขียนเนี่ยเราก็อ่านไปด้วยเขียนไปด้วย อ่ะลองอีกอีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะคำว่าโหน หอโอนอโหนอ่ะตัวสะกดก็คือนอหนูใช่ไหมคะก็อยู่ในมาตราแม่ กลเนี่ยนะคะอ่ะเราก็ ขีดค่าแล้วก็มาเขียน หอ โอ นอ โหน อ่ะเป็นไงคะ อ่ะครูแนะแนวทางให้แล้ว อ่ะที่เหลือเด็กๆทำเองได้ไหมคะ อ่ะทำได้เขียนสวยๆนะลูกเขียนสวยๆนะเดี๋ยวมาปั๊บคุณครูตรวจให้ติดดาวสวยเลยดาวทองนะเห็นไหมติดดาวทองแล้วเดี๋ยวเราจะมานับแข่งกันว่าใครมีดาวทองเยอะคุณครูก็จะให้รางวัลชิ้นใหญ่อีกเออเห็นไหมคะเนี่ยคุณครูเนี่ยพยายามให้เด็กๆเนี่ยเขียนสวยๆเหมือนอย่างคุณครูนะคะแล้วก็เขียนให้ถูกต้อง อ่า ครูก็จะติดดาวให้เห็นไหมจูงใจให้เด็กๆเนี่ยรักภาษาไทยของเรานะคะอ่าเพราะนั้นที่เหลือลองทำเองนะคะไม่ยากอันนี้พยางค์เดียวอ่ะคุณครูขอ จบเรื่องมาตราตัวสะกด มีแค่สามมาตราเท่านั้นเองเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ